มือสอง jk นำเสนอรถบ้านราคาหลักหมื่น แบบพร้อมใช้งานกันด้วยนะคะ Nissan almerayoung ค่ะ รถปี ศูนย์สอง เกียร์ออโต้ เครื่องยนต์ 1.8 นะคะ เลขไมล์ สองแสน โลค่ะ เครื่องยนต์เดินนิ่งไม่มีสะดุดและรถไม่เคยติดแก๊สค่ะ ความร้อนปกติเกียร์ออโต้เปลี่ยนครบ ไม่มีกระตุก ไม่มีกระชากนะคะ ภายในสภาพสวยสะอาดค่ะ เป็นเบาะหนังสภาพใช้ได้เลยทีเดียว เครื่องเกียร์สามารถขับขี่ใช้งานได้ปกติ ช่วงล่างอย่างดีค่ะ วิ่งทางไกลได้นะคะ แอร์เย็น ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบ สมบูรณ์ตลอดทั้งคันค่ะ คันนี้นะคะ ราคา สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ภาษีพรบปี หกแปด ค่ะ สนใจสามารถดูรถทดลองขับตัวจริงกันได้นะคะ รถอยู่แถวเส้นกาญจนาตลิ่งชันค่ะ มีเบอร์โทรศัพท์ของผู้ขายอยู่ใต้คลิป สามารถโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมกันได้ อัปเดตสถานะของรถก่อนออกเดินทางค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองนะคะ แอดมินเพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นให้รับชมเท่านั้น แอดมินไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้า ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ